ทำงานที่นี่ต้องรู้เรื่องรถให้เยอะที่สุดนะคะ เพราะว่าเราต้องเอ่อดีลงานกันเนาะนี่คือครูพี่แซคนะคะ คิว ซี ของเราครูพี่แซคเราจะทำการยกหัวกันนะคะ เพราะว่าก่อนจะไปซื้อรถเนี่ยเราต้องดูหัวก่อน ว่าเครื่องมัน
หัวนะคะ
เออว่าเครื่องมันจะพังไหมอ่ะมาดูหน้าเซลล์แต่ละคนนะคะ อ่า ความรู้เต็มหัวเลยตอนนี้เย้ฝั่งนี้ก็จะเป็นจัดซื้อนะคะ จัดซื้อค่อนข้างที่จะ เอ่อ ขยันขันแข็งนะคะ ส่วนฝั่งนั้นนะคะ เมามอยค่ะ ฝั่งนั้น เมาอย่างเดียวนะแก๊งเนี่ย ไม่มีอะไร
แล้วลูกต่อมลูกหมากอยู่ <laughs> ลูกหมากอยู่ไหน
ต่อมลูกหมาก เจ๊ต่อมลูกหมากคืออะไร
ลูกหมาก
ลูกหมากโอเคโอเค
เรียกตามเพื่อน เพื่อนเพื่อนเรียก
ทำไมเพื่อนเป็นคนแบบนี้
ยังไม่ไม่พูดเลย
ของเขาดูยังไงคะ
พี่แปมพา
อ่า
ถ้าดูง่ายๆเลยนะคะ
อันนี้ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้
แบบง่ายๆเลยเราจะสังเกตตรงนี้ไอ้ตัวล้อที่มีเพลา
อ่า
ไปดูข้างหลัง
ดุมตรงเนี้ยมันจะหนาเห็นไหม
หมายถึงล้อที่มีเพลาใช่ไหม
ถ้ามันเป็นของเพลามันจะหนาทั้งสองอันเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเพลาเดียวอ่ะอ่า มันจะมีบางกับหนา
แล้วดูแบบอีกอย่างหนึ่งดูแบบไหนคะ
มุดเข้าไปนะ
อ่า
ดูข้างหลังได้ไหม
ไอ้ลูกกลมๆอะค่ะ
ไอ้ลูกใหญ่อันเนี้ยคืออะไร
เขาเรียกว่าอะไรนะแม่
อ่า
ไอ้กลมๆใหญ่ๆเนี่ยเฟืองท้าย อ๋อ
แต่ถ้าเกิดมันไม่มีเฟืองท้ายมันจะเป็นแบบเส้นตรง
เออ
อ่าฮะ
ลูกหมากมันจะมีรถสิบล้อขึ้นไป
อื
หกล้อจะมี
หกล้อไม่มี
หกล้อจะเป็นแหนบ
อันนี้เขาเรียกหม้อลมเบรก
ซาลาเปาใช่ไหม
หม้อลมเบรก
ซาลาเปาเป็นสับช่าง
ใช่แล้วซาลาเปา
อันนี้เป็นหม้อลมเบรกสองชั้น
และที่สำคัญเราไม่ควรยืนใต้ล้ำถ้าไม่มีตัวนี้
อ่า
ตัวเนี้ยเราต้องทำ
ใช่
เราต้องทำตลอดใช่ไหม
นี่คือจอมยุทธเด้อืมแต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ย ทุ่มเทเวลาให้กับการฝึกฝนวิทยายุทธอืม